สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเบิงหงเป่าสือที่แม่อ้อย ตัดยอดไปเนาะจ้ะ ตัดยอดไปแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะจ้ะหลังจากตัดยอดเนาะเฮาก็มีการใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะจ้ะสูตรเสมอเนาะจ้ะใส่ลงไป เพื่อที่เราจะกระตุ้นเนาะจ้ะ กระตุ้นตาดอกเนาะจ้ะแล้วก็เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นไม้ของเราเนาะจ้ะ แล้วทีนี้เฮากะมาเบิงเด้อจ้ะ มาดูกันเลย จ้านี่ก็เป็นต้น ฝรั่งหงเป่าสือที่เฮาปลูกได้ประมาณ6 เดือนกว่าแล้วจ้ะ6 เดือนกว่า แล้วก็เรา เด็ดยอดไปแล้วนะจ๊ะเฮาเด็ดยอดไปแล้วที่นี่มันก็แตกยอด มาใหม่ให้เฮานะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ก็ดกดีอยู่นะ จ้ะที่นี่ ปัญหาของมันก็คือ เฮ็ดจังใดเนาะจ้ะ สิเอาดอกมันไว้ได้ เอาหมากมันไว้ได้ แต่เดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดจังใดเฮาจังสิเอา หมากมันไว้ได้แม่นบ่จ้ะแม่นบ่ ที่นี่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฝรั่งมันอ่อนไหวนะจ๊ะฝรั่งมันอ่อนไหว โรคแมลงก็สิมักเนาะจ้ะเนี่ยเป็นหน่วยน้อยๆเนี่ย แมงมักคักแล้วจ้ะ เฮาต้องขยัน มาช่วยเขาเนาะจ้ะก็คือการมาไล่แมลงบ่ให้แมลงมาใกล้เขาเด้อจ้ะ ถ้าเป็นดอกน้อยๆนี่แนวมักก็คือหยังวะติคือเพลี้ยเด้อจ้ะ เพลี้ยสิมักขึ้นต้นมัน แล้วก็สิมีแมงมาไม่จ๋อกินหน่วยมันเด้อจ้ะจ๋อกินหน่วยมันหน่วยน้อยเนี่ย กัดกินให้มันแหว่งนะจ๊ะพอมันแหว่งแล้วมันก็สิ บ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ อันนี้นี่ก่อนที่มันสิเป็นหน่วยนี่คือ เดี๋ยวมันก็สิเป็นดอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นดอกเนาะ นี่จ้ะต้นมัน เป็นดอก เป็นดอกแล้วจังสิเป็นหน่วยเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ต้นใหญ่อยู่เด้ ต้นใหญ่อยู่จ้ะใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา น่าเดี๋ยวมัน จ้ะ ต้นเท่าแม่อ้อยเลย ต้นใหญ่เท่าแม่อ้อยเลยดู ถ้ามาเบิ่งใบจ้ะ ใบของเขานี่ สู้โรคมากๆเพราะอะไร เพราะว่าใบมันแข็งจ้ะ แมงกินบ่ได้ คันมันได้นี่เบิดแล้ว มันบ่กินเพราะว่าใบมันแข็งหลายเลยจ้ะเพราะว่ามันโพดมันได้ปุ๋ยเนาะมันได้ปุ๋ยได้น้ำได้ปุ๋ยเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะหน่วย มันก็ออกเรื่อยๆเด้อจ้ะเนี่ยจ้ะ สี่ดอกนี่ เอาแค่หน่วยเดียวเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ร่องรอยของศัตรูเห็นบ่ กินแล้วขี้ใส่พร้อมเงี้ยวใส่พร้อม เนี่ยจ้ะ ต้นเขาสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะสมบูรณ์ดีอยู่สำหรับแม่อ้อยคิดว่ามันสมบูรณ์เด้อจ้ะเพราะว่าใบมันเขียวเข้มไหมจ้ะ ใบเขียวเข้มแล้วก็ต้นใหญ่คิดว่าหงเป่าสือนี่สิต้นใหญ่เติบอยู่เด้อจ้ะ จะคิดว่าสิใหญ่ก็กิมจูจ้ะเพราะว่านี่แค่6 เดือนเธอก็ไปไกลแล้วเด้อจ้ะ แค่6 เดือนนี้คือต้นใหญ่แล้วใหญ่มาก แล้วคิดว่าถ้าเป็นปี2 ปีนี่สิใหญ่ซ้ำใดจ้ะ เนาะ ก็เริ่มห่อแล้วเด้อจ้ะเริ่มห่อ แล้วก็คือว่าถ้าเขา ออกหน่วยให้เฮาบ่โลนเนี่ยเฮาก็ห่อเลยจ้ะ เนี่ยค่ะเขาก็มีลูก ถ้ามันบ่ร่วงเฮาก็ห่อเลยเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนหลายนี่หงเป่าสือเนี่ย เขาสิเก็บไว้เป็นปีแล้วจ้ะ เขาสิเก็บต้นมันไว้เป็นปี เขาจังสิให้มันมีหน่วยแล้วจ้ะแต่ว่าสำหรับแม่อ้อยนี่ พื้นที่ของแม่อ้อยนี่มันเสี่ยงแล้วจ้ะ เสี่ยงกับไส้เดือนฝอยรากปม แม่อ้อยก็เลยจำเป็นต้อง ให้มันปล่อยให้มันมีผลผลิตจ้ะ เพื่อถ้าสมมุติว่าไส้เดือนฝอยรากปมเขาทำลายนี่ เฮาก็สิบ่ต้องมาแบบ ว่าโอ๊ยเฮาบ่ทันได้กินหน่วยแล้ว เนี่ยจ้ะเห็นบ่คะ ถ้าเขาแบบไม่สมบูรณ์หรือว่า อายุต้นเขาไม่ได้ต้นนี้สิน้อยกว่าหมู่จ้ะเขาก็สิสลัดลูกด้วยจ้ะต้นนี้น้อยกว่าหมู่ ต้นนี้จะเล็กกว่าเพื่อนซุ่มมันติดหน่วยดีๆนะซุ่มนั่นต้นใหญ่จ้ะนี่จังสิ ใหญ่มาก เห็นบ่มันก็สิติดหน่วยดีจ้ะพวกต้นใหญ่ๆนี่คือเขาสมบูรณ์ เขาสมบูรณ์หลายเด้อจ้ะ ดอกก็ออกดีจ้ะดอกก็ออกดี รสชาติก็ดีน้ำจ้ะ รสชาติอร่อยมาก หวานกรอบจ้ะ หวานกรอบเลย เนี่ยจ้ะถ้าสมมุติว่าเขาบ่สมบูรณ์เขาก็สิร่วงผลเขาสิร่วงออกไปเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะเบื้องต้นนี่ ต้นนั่นเด้อจ้ะต้นนั่น ที่ว่ามันบ่ทันได้ที่บ่ค่อยติดผลเด้อจ้ะหรือว่ามันร่วงไปเด้อจ้ะต้นมันน้อย แล้วมาเบิ่งต้นนี้จ้ะ ยิ่งใหญ่เลยคือเดี๋ยวแม่อ้อยก็สิตอนกิ่งเพื่อที่สิขยายพันธุ์ต่อไปเด้อจ้ะสิบ่ได้ซื้อ เพราะว่ากิ่งพันธุ์ของหงเป่าสือนี่ค่อนข้างแพงเนาะจ้ะค่อนข้างแพง นี่เห็นบ่ค่ะ สลัดลูก สลัดลูกถ้าเขาไม่สมบูรณ์ เนื่องด้วยอายุของเขาก็ยังไม่ถึงด้วยเนาะจ้ะ แต่เฮาก็รอไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ของเราน่ะมันมีไส้เดือนฝอยเนาะจ้ะเราก็เลยรอไม่ได้ เนี่ยจ้ะเห็นบ่ค่ะ ค่อนข้างดกดีเลย เนี่ยจ้ะ ค่อนข้างดกดีเลย เพิ่นว่ามันยิ่งถ้ามันยิ่งต้นมันใหญ่มันโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆแม่จ้ะการติดลูกมันก็จะดีขึ้น มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นต้นเล็กๆแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้แม่อ้อยมีประมาณ20ต้นเนี่ยแหละจ้ะ20ต้น แต่ถ้าตอนกิ่งได้ก็สิขยายออกไปอีกเนาะจ้ะ ขยายไปเรื่อยๆเนาะ ต้นใหญ่จ้ะใบหนาใบใหญ่ สังเกตจากใบโลดจ้ะ ใบหนาใบใหญ่ จ้ะสำหรับมื้อนี้แม่อ้อยก็ขอขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยรับชมนะคะขอบคุณค่ะ